สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ที่ยังไม่ได้ทำงาน หรือว่าที่ทำงานอยู่ ที่ดูตามไลฟ์สดนะครับ ก็สวัสดีนะครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมสามท่านนะครับ สี่ท่านนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีสินค้าเข้าค่อนข้างเยอะนะครับหลากหลายรายการนะครับ ดอกยี่สิบเอ็ดนิ้วกิฟสองหนึ่งสองห้า สินค้าทั้งหมดนี่ซื้อมาของใหม่มือหนึ่งนะครับแกะกล่อง ใช้งาน ยังไม่คุ้มค่าเลยครับ ใช้งานยังไม่คุ้มค่าเลยนะครับ เจ้าของเดิมจะไปเมืองนอกนะครับ สนใจก็สอบถามมาได้นะครับ ดอกละ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับดอกเดิมๆสวยๆเลยนะครับ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับสภาพ ของใหม่มือหนึ่งนะครับซื้อมาใช้งานยังไม่คุ้มเลยนะครับ จะบอกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้ครับ ดอกละ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ ก็สวัสดีนะครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สนใจตัวไหนก็สอบถามได้นะครับหรือว่าจะโทร ศูนย์ แปด ห้า แปด ห้า สอง สอง แปด สี่ ห้า นะครับ เดี๋ยวพาไปดู power กันนะครับ กิฟสองหนึ่งสองห้านะครับสภาพ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ หน้าผ้าแบบตึงๆเลยนะครับใช้งานยังไม่คุ้มค่าเลยนะครับเจ้าของเขาไปเมืองนอกนะครับ เดี๋ยวพาไปดูดอกลำโพงนะครับ เดี๋ยวพาไปดู power ครับ power Vortex ห้าพัน อาร์ เอ็ม เอส นะครับ สภาพสวยๆนะครับสวยๆมีทั้งหมดสามแท่นนะครับ ตอนนี้เหลืออยู่สามแท่นนะครับ ห้าพัน อาร์ เอ็ม เอส นะครับสภาพสวยๆเลยนะครับเดิมๆ แท่นละ สองหมื่นสี่พัน บาทครับ สองหมื่นสี่พัน บาทนะครับสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ สภาพสวยๆทุกแท่นนะครับ อันนี้ ให้ดูฝุ่นข้างในนะครับคือยังตัวนี้ยังไม่แกะเลยนะครับเดิมๆสติกเกอร์ยังไม่แกะเลยนะครับ สนใจก็สอบถามมาได้นะครับ ศูนย์ แปด ห้า แปด ห้า สอง สอง แปด สี่ ห้า ครับ เอส เอ อี พี เอ็กซ์ เอ็ม สิบ ครับ เอส เอ อี พี เอ็กซ์ เอ็ม สิบ ครับ แท่นละ เจ็ดพันแปดร้อย บาทนะครับ เอส เอ อี พี เอ็กซ์ เอ็ม สิบ มีทั้งหมดสี่แท่นนะครับ เจ็ดพันแปดร้อย บาทครับ แท่นละ เจ็ดพันแปดร้อย บาทนะครับ เอส เอ อี พี เอ็กซ์ เอ็ม สิบ นะครับเป็นรุ่น รุ่นรุ่นเก่านะครับไม่ใช่ X นะครับ แท่นละ เจ็ดพัน แปดร้อย บาทนะครับ สนใจตัวไหนก็สอบถามกันมาได้นะครับหรือว่าจะสะดวกโทรนะครับ ศูนย์ แปด ห้า แปด ห้า สอง สอง แปด สี่ ห้า นะครับ ห้าพัน สภาพสวยๆเดิมๆเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อันนี้ ที เอ็กซ์ สามพันหกร้อย ครับ ที เอ็กซ์ สามพันหกร้อย ตัวนี้ แปดพัน บาทครับ แปดพัน บาทนะครับ ที เอ็กซ์ สามพันหกร้อย ครับ หูจะมีรอยหน่อยนึงนะครับ ตัวนี้ แปดพัน บาทนะครับ ที เอ็กซ์ สามพันหกร้อย ครับ Rec Pro พี เอ็กซ์ เอ็ม สิบ ตัวนี้ เจ็ดพันห้าร้อย บาทครับสภาพสวยๆครับ สนใจตัวไหนก็สอบถามมาได้นะครับ ศูนย์ แปด ห้า แปด ห้า สอง สอง แปด สี่ ห้า เดี๋ยวพาไปดูในร้านบ้างนะครับ สภาพสวยๆมีเยอะแยะเลยนะครับสนใจตัวไหนก็สอบถามกันมาได้นะครับ ศูนย์ แปด ห้า แปด ห้า สอง สอง แปด สี่ ห้า นะครับ อันนี้ก็มี ซี เอช เอ็ม ห้าพัน มาอีกหนึ่งตัวครับเช้านี้ สภาพเลี่ยมๆเลยครับ ของแรงครับของแรง สองหมื่นสามพัน บาทครับตัวนี้ ซี เอช เอ็ม ห้าพัน ครับสิบแปดนิ้วข้างละสี่อิ่มๆเลยนะครับตัวนี้ครับ ซี เอช เอ็ม เอส เค ห้าพัน นะครับ สภาพใหม่ๆครับสภาพใหม่ๆเลย มีรอยนิดหน่อยนะครับตามการใช้งานครับ สนใจตัวไหนก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับสวัสดีนะครับทั้งร้อยสามท่านนะครับ สนใจตัวไหนก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ สินค้าราคา มือสองครับถูกกว่ามือหนึ่ง เกือบครึ่งนะครับ บางตัวนี่ครึ่งครึ่งเลยก็ว่าได้ครับ สนใจตัวไหนก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ จะสะดวกโทรก็ ศูนย์ แปด ห้า แปด ห้า สอง สอง แปด สี่ ห้า นะครับ มีของจัดส่งแน่นอนนะครับ สินค้ามือสอง สภาพใช้งานปกติทุกตัวนะครับ เดิมๆเลยครับ Vortex สำหรับช่วงนี้ก็โควิดเนาะครับเนาะ สินค้าก็อาจจะถูกกว่า เหตุการณ์ปกติ กิฟนะครับ กิฟ จี พี ห้าห้าศูนย์สอง กิฟ จี พี ห้าศูนย์สอง นะครับ แท่นละ สองหมื่นสามพัน นะครับ กิฟ จี พี ห้าศูนย์สอง นะครับ ครับผม
เก้าร้อยสามสิบ
อ๋อ ของเล่นดีครับ
ดูว่า
โอเคครับ ขอจบการไลฟ์สดเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าสนใจก็รบกวนโทรนะครับ ศูนย์ แปด ห้า แปด ห้า สอง สอง แปด สี่ ห้า นะครับ ก็สวัสดีนะครับ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ